กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับโอ้ย ผม NEKOSHI กับ deadlight ครับลุงเวนของเรายังอยู่ตอนนี้มาถึงที่ stadium แล้วนะภารกิจในครั้งนี้ก็คือต ามหาช่องทางครับช่องทางไหนนี่อันนี้ก็ช่องนะช่องแอร์ <laughs> พี่ช่องแอร์โอ้ เอา ไม่รู้ละวิ่งละ เมื่อกี้เกิดอาการเดินผิดเล็กน้อยครับฉะนั้น เซ็งปะ เอาใหม่ครับค่อยๆไปนะ กระสุนเรามีอยู่6นัดเท่านั้น อ่ะ รีบไปรีบไปเฮ้ย ตกใจหมดเลย ไม่สามารถหรอกครับทำให้ผมกลัวได้ เปลี่ยนเป็น slingshot กระโดดครับไป ลงไปเลยครับเราเป็นผีช่องแอร์แล้วเรียบร้อย เอา กระโดดหลบ กระโดดหลบไปก่อนครับจังหวะแรกที่ zombie ไอ shadow มันปรากฏตัวเราสามารถกดกระโดด กดหลบได้ก่อนนะครับถ้าเกิดเราอยู่นานกว่านี้นิดนึงก็จะหลบไม่ได้ก็จะเป็นปัญหาในภายภาคหน้าครับเป็นภาระของลูกหลาน แน่นอนครับ
Those men from the new law used the message to draw in the innocent survivors.
มานี่ เอาตก ไป ชีพlet's go รอดแล้วชีวิตนี้ ฮิวก็ตอนนี้ไม่แน่ใจในภารกิจเหมือนกันนะครับแต่ว่า กดไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่า จะต้อง ทำอะไรสักอย่างแหละครับเกี่ยวกับ stadium นะนี่เรากำลังจะถึง stadium แล้วล่ะถ้าดูจาก มันอ้าวมีทางให้ไปต้องไปนะไม่งั้นมันอยู่ไม่เอ้า โอ้ เซ็งว่ะเอาใหม่ครับผมต้องไปให้ได้ครับ ต้องให้มันกระโดดไปเกาะพอดีนะ
There must be another way.
มันต้องมีทางอื่นสิ ทางไหนล่ะครับพี่ลุงเวนครับลุงเวนใจเย็นครับลุงเวน เอ้า มันต้องมีของให้เก็บว่ะ อ่ะ ไปครับผมต้องไปให้ได้นะ ได้ละ ปรากฏว่าที่สันนิษฐานไว้ไม่มีครับ หาไม่เจอหรือว่าเธอไม่มีสงสัยเธอจะไม่มีมากกว่า ไปต่อ ตึ๊บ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 อุ้ย อุ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะวิ่งเอ้า เอ้า เกมนี้มันเป็นชาวล็อกอย่างนี้ล่ะ ต้องใจเย็นครับแล้วก็เรียก zombie เอ้ยเรียก Shadows มา ออก
Must be another way.
โอ้โห อ๋อดูจากท่าทางแล้วคือเราสามารถไปด้านข้างครับแล้วเราก็จะ กระโดดขึ้นไปด้านบนได้นะใช่แน่ๆเลย ปึ๊บ นั่นไง สันนิษฐานไม่เคยพลาดครับ ขึ้นไป ฮึบ เอ้าพลาดเยอะ พลาดก็พลาดครับเราต้องเสี่ยงพลาดเราก็ต้องพลาดแล้วล่ะอย่างนี้ ฮึ วิ่งวิ่งเลยตอนนี้ล่ะ โอ้ รอดเลย
This was the Emerald City once.
โอ้ย
Not anymore.
ใจเย็นครับนี่ครับใจเย็นครับลุงเวน เอาเป็ดแล้ว เอาเป็ดแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งเหลือชีวิตเดียว เหลือชีวิตเดียวเหลือชีวิตเดียว เหลือชีวิตเดียวใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ส่วนที่มีค่า เอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้ย ดูมาถึงตรงนี้เราต้องผ่านไง นี่เปล่า อุ๊ย จะเอาอะจะเอาอะตัวเองจะเอาไม่ถึงครับ โอ้ยไม่ทำตั้งแต่แรกล่ะไม่ทำตั้งแต่แรกไม่ทำตั้งแต่แรก ผิดทางต้องมาทางนี้นะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปไม่ได้ต้อง แล้วก็ แล้วก็ โอเคครับ part นี้เราจะไปด้วยดีกับกระสุน4 นัดที่เหลือของเราหรือเปล่า หรือว่า <laughs> เราจะไม่รอด ค่อยๆไปค่อยๆไป ถึงแล้วเดี๋ยวโคลอสเซียมอุ้ยทหารเต็มเลย
Come on, leave him alone. We'll take care of him soon enough. He's just a poor old man.
That jackass says the real military will save him.
เอ้า ทหารจับ เพื่อนเราทำไมอ่ะ
Who does he think we are? Well, that poor old man hit me.
เอ้า เฮดบัต มา
This isn't the end of this. You hear me?
ไม่ได้ยินครับเมื่อกี้คุณพูดอะไรของคุณวะ อันนี้มี zombie นะถ้าเกิดเราไปปล่อย zombie ออกมา น่าจะดีนะ ถือเป็นปืนไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะ ทำไงพวกนี้ดีวะ เอากำ ต้องปล่อย zombie ลงไปจัดการพวกนั้นครับน่าจะเป็นทางเลือก ที่ดี
My friend. He's alive.
เฮ้ยเบน
There's no time to lose. They've already loaded the supplies onto the
ตัวนึงเป็น zombie แล้วอ่ะไอ้ตันส่วนนั้นเป็นเบนครับ
We still need to make a stop at the save point before returning to base.
คุยอะไรกัน เราต้องกลับไปที่ save point แล้วล่ะไปกันเถอะเนอะ
Now we'll see who has the last laugh, old man.
แล้วเจอกันทีหลังนะอัพไอ้เอ้าเฮีย เพื่อนตู เบน กัดเป้ากัดเป้าอุ้ยมีคนดูดให้ครับ
Gotta get to Ben.
ก็
Those new law bastards are torturing Ben and feeding him to those damn shadows.
เก็ตบูม บูมบูม บูมบูมบูม
I've got to hurry.
บูมบูมบูม เราต้องรีบไปแล้วครับเบนกำลังมีปัญหาทางจิตใจครับ โอ้ยวิ่งดิ
On days like today, even a guy like me could believe in God.
เฮ้ย shotgun shotgun โอ้ยปืนนี้เป่า Shadow กระจุยแน่เปลี่ยนปืน เย่เย่เย่ เก๋าเหรอไอ้พวก Shadow เก๋าเหรอ มาครับกระสุนกูหมดเลยเนี่ย สองนัดสุดท้าย ตุ่ม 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 เดี๋ยวใช้ปืนสั้นดีกว่าครับ อ๋อขึ้นที่ด้วยการโผล่อีกแล้วนึง เอา ไป อย่ามายุ่งกับเราเอา โอเคครับ ค่อยๆไปเอา เอา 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 เวลุงเวนโดนตบหัวแตกเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เราต้องค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยเอามือตื้อๆ เอาไงดีวะ อ่ะค่อยๆไป ลูกซองนี้ต้องใช้อย่างประหยัดนะ เอา
On days like today,
ผิดทางแล้วคุณ
even a guy like me could believe in God.
<laughs> โอ้ ลุงเวียนมีพลังเชื่อนอะไรวะเขาเรียกว่าเคลื่อนย้ายข้ามมิติครับว่า จับอีกฝั่งหนึ่งได้อีกฝั่งหนึ่งได้นะ อย่าพึ่งดิวะ อย่าพึ่งโอ้ย อย่าพึ่งดิวะ กระสุนหมด โอ้ย เอา กระสุนหมด เหลืออีกนัดหนึ่งครับอ่ะ เอ้ยยะ โอเค เอาถ้าเกิดไอพวก Shadow ล้มแล้วเรากดคลิกขวา ค้างไว้มันก็จะ คอขาดครับ โอ้ย เกมนี้แม่งซีเรียสว่ะ อ่ะกระสุน2นัดครับกับชีวิตที่เหลืออยู่ครับ กับชีวิตที่เหลืออยู่นะมานี่ อ่ะกับลูกซองครับลูกซองมันมีทั้งหมด5นัดด้วยกันนะ ไงดีวะ เคลียร์ดีกว่าไหม เป็นว่าค่อยๆไปดีกว่าครับไม่มั่นใจในชีวิตตัวเองเท่าไหร่ อ่ะ โอเคค่อยๆไปครับ มา อ่ะไปไม่ต้อง สนใจ
It looks like the building was a refuge when the disease first spread.
อ๋อแล้วไงชีวิตนี้
And now those crazies use it to store the supplies they steal.
ทำไมต้องมาเจอทางตันตอนนี้วะ กระสุนหมดแล้วครับ ชีวิตช่างน่าเศร้าแล้ว เอ้า อย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น อ่ะ มีอีกไหม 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 โอ้ย มาไม่มีการหยุดหย่อนเลย ยิ่งคนยิ่งเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเราจะไปยังไงครับทีนี้ คิดไม่ออกจริงนะเนี่ย อ๋อมันมีอันนี้ให้ขวางเราก็ไม่ ขวาง เปลืองกระสุนไปฟรีอะไรนะครับ กับชีวิตที่เหลืออยู่ <coughs> โอเค <coughs> อ่ะเราก็จะไปนะอันนี้คือภารกิจในวันนี้ก็คือการช่วยเพื่อนนะครับ ช่วยเพื่อนเบนของเรานั่นเอง อ่ะให้หมดให้หมด โอ้ยเหนื่อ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 ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งโอ้ย โอ้ยเสียวหลังแวบเลยFirst Aid ครับ First Aid Spray ครับใน Resident Evil นะต้องฉีด ทาถูทาถูยาหมองตาถ้วยทองบรรเทาอาการปวดครับแล้วก็อาการคันจาก zombie กัดเอาทำอะไรวะทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไร ก็คือเป็นว่า <coughs> พอจะเล่นเป็นนิดนึงแล้วล่ะ ปึ๊บโอเคก็คือถ้าเกิด เราช่วยเพื่อนไม่ได้ครับเราก็จะไม่เลิกนะครับเพราะว่า ภารกิจของเราในวันนี้คือการทาถูทาถูยาหมอง กระสุนนะ
They're the food supplies that I was keeping in the shelter and that the soldiers of the city defended with their lives.
อ๋ออันนี้มันเป็น แหล่งอาหาร
Now these rebels have them at will. Ben, old friend, I found you.
มีศพมันเดิน เอ้า มึงทำอะไรกู ตาย สำเร็จครับก็
Randall,
อ่ะวัด ภารกิจช่วยเพื่อนของเราครับก็สำเร็จแล้วเรียบร้อยด้วยดีนะแล้วเสียงมันหายไปไหนวะอ่ะก็ไม่รู้นะสำหรับ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้อีกแล้ว <laughs> ไม่เคยจะรู้เลยว่า part เท่าไหร่ของ Deadlight ครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อะไรวะเดี๋ยว They took Stella โหมันจับสเตลล่าไปแลนดี้ออตัน เราชื่อเวนไม่ใช่เหรอ อ๋อเวน randall ครับหรือว่าแลนดี้นั่นเองอ่ะ มันต้องเอาสเตลล่าไปสักที่หนึ่งนะเราต้องไปช่วยสเตลล่าแล้วล่ะอย่างนี้อ๋อ แต่ที่นี่มีอาหารไม่ใช่เหรอทำไมเราไม่เอาอาหารไปด้วย อ๋อ มันเป็นโกหกอะแลนดี้จริงๆมันไม่มี save point หรอก มันเป็นที่ที่พวกนั้นจะจับเอาคนไปครับก็เนื่องจากเสียงมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะจบ part เลยแล้วกันนะครับ โอ้ย ของขวัญโอ้ ขับคอปเตอร์ไม้ไผ่ครับเฮลิคอปเตอร์สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ